สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับเพชรกล้าเครื่องรางของหลวงพ่อเดิม นะครับ วันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอนะครับ เป็นเครื่องราง เป็นมีดควานช้างนะครับ ของหลวงพ่อเดิม2เล่มนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคกลางตอนต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับ โทรมาได้นะครับ ผมที่เบอร์ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับเรามาชมเล่มแรกนะครับ เล่มนี้นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ เขามีความยาวอยู่ที่ 16 นิ้วครึ่งนะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ 16 นิ้วครึ่ง เป็นมีดทรงขุดว่านนะครับ นี่นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้นะครับ หรือปลอกรัดด้ามตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กนะครับ ส่วนแหมรัดฝักนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ หรือทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นทองฝาบาทนะครับ นี่นะครับ สมัยโบราณนะครับ จะใช้วิธีพับนะครับ ผมพับ เห็นไหมครับ จะไม่มีรอยเชื่อมนะครับ โบราณเขาท่านจะใช้ การพับ ครับ พูดถึงเรื่อง ขุดว่านนะครับ ก็ต้องเป็น ของหมอ แผนโบราณนะครับ หมอสมุนไพรแผนโบราณไทยเรานะครับ ขออภัยนะครับ ที่ท่าน ใช้สำหรับนะครับ หาสมุนไพรหาขุดว่านนะครับ ที่ บางว่านบางตัวนะครับ บางชนิด ก็มีสิ่งปกปักรักษานะครับ ต้องใช้ของมีวิชานะครับ ต้องมีอาคมนะครับ ถึงจะเอาอยู่นะครับ ตอนยังเด็กนะครับ ก็เคย นะครับ ผมก็เคยได้ใช้แต่ยาสมุนไพรนี่แหละครับ แม่ลูกอ่อนนะครับ หรือว่า ผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ๆนะครับ กินอะไรเข้าไปผิดสำแรงนะครับ ยา ใช้ สมุนไพรรากไม้รากเดียวนะครับ ไม่มีแผน ปัจจุบันนะครับ ใช้แต่แผนไทยแผนโบราณนะครับ ใช้รากไม้รากเดียวนะครับ มาฝนทานนะครับ มีหินก้อนหนึ่งแล้วก็มียาสมุนไพร รากไม้รากหนึ่งนะครับ ก็ รักษาได้นะครับ แม่ลูกอ่อนนะครับผิดสำแรงนะครับ สนใจนะครับ จากสมุนไพรนะครับ สังเกตดูนะครับนี่นะมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่กดล็อกก็จะดึงไม่ออกนะครับ เป็นมีดทรงขดว่านนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่16นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอกพศไว้นะครับ2482นะครับ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม ครับสันมีดหนา ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นะครับ ด้านนี้ตอกเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่17นิ้วนะครับ ใบมีดเขายาวอยู่ที่10นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ดูไม้เก่านะครับดูความเก่าความแห้งของไม้นะครับ กันรัดด้ามหรือปลอกรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ แหมรัดฝักตรงนี้นะครับ เป็นทองฝาบาทนะครับทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูการเหี่ยวการยุบของไม้นะครับดูนะครับ เก่าแบบธรรมชาตินะครับที่ผ่านการเวลามา90ปีถึง100ปีนะครับนี่นะครับ90ปี80ปี90ปีนี่ก็โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่17นิ้วนะครับเนี่ยนะครับเขย่าไม่ลงนะครับเขามีตัวล็อกนะครับถ้าเป็นมีดขูดว่านนะครับ เวลาเราจะปลดล็อกเราก็ดึงดัง คลายล็อกออกมาอย่างนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับไม้พุทธคุณ ไม้มงคลนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่10นิ้วนะครับ ตอกยันตีนะครับผม เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับเล่มนี้ นะครับ ลายหน้าเกี้ยวของช่างสอนนะครับ นี่นะ ดูจากใบมีดนะครับเห็นไหมครับ ใบมีดยาวอยู่ที่10นิ้ว ใบมีดก็จะเป็นขุมสนิมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ตีจากเหล็กนะครับ พุทธคุณเหล็กอาถรรพ์ต่างๆ เอามาหล่อหลอมนะครับ ตีเป็นใบมีดนะครับ นี่ครับ สังเกตดูสันมีดก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ดูคลั่งนะครับ แห้งแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ ด้านนี้เป็นยันต์นะโมพุทธยานนะครับ นี่ครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ อักขระพระคาถานะครับ ดูใบเหล็กนะครับ เห็นไหมครับ ดูใบมีดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็ปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ เหล็กไม่ใช่เหล็กธรรมดานะครับ อาถรรพ์เหล็กมงคลนะครับ พุทธคุณนะครับ เอามาหล่อหลอมตีเป็นใบมีดนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจเล่มไหนก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ